ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ใหญ่นะครับ มอเตอร์ใหญ่นะ แต่ว่าเหมาะกับ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ นี่แล้วก็ตัวเต้ารับของเราก็จะเป็นแบบสายอย่างดีนะครับ เป็นสายซิลิโคน เอ ดับเบิลยู ซี นะครับ ตัวนี้ก็ กำลังประกอบนะ เดี๋ยวทำสีอยู่
อ่าสำหรับตัวนี้เราก็ ทำการประกอบเคสเข้าไปนะครับสำหรับกรณีเคสนี้นะครับ ตัวเจ้าของเครื่องนะครับลูกค้าเนี่ย เขามีแบตเตอรี่อยู่แล้วนะครับทีนี้เราก็จะทำเป็นตัว เต้ารับหรือว่าเป็นตัวเต้าเสียบนะครับ เพื่อที่จะ ให้เลือกนะครับว่า จะสะดวกแบบไหนนะครับแต่ถ้าเป็นเต้ารับก็ เอาสายนะครับแบบตัวนี้นะครับแบบตัวเต้าเสียบนี่ มาเสียบใส่นะครับก็จะเป็นอีก แบบหนึ่งนะครับก็จะมีฝาปิดด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวลูกค้าเองนะครับว่าจะได้แบบไหนนะครับส่วนตัว หรืออีกแบบนี้ก็คือทำเป็นตัว เต้าเสียบลอยไว้ เพื่อไปเสียบกับแบตเตอรี่นะครับซึ่งตัวนี้เหมาะกับแบต สี่สิบแปด โวลต์ซึ่งโดยส่วนใหญ่ตัวเต้ารับจะอยู่ที่รถหรืออยู่ที่แบตนะครับที่บางคนเอาก็ไปพ่วงกับรถไฟฟ้าหรือ เอาไปเสียบเข้ากับแบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ
อ่านะครับ ตอนนี้เราก็ ทำการประกอบแล้วก็จะทำการทดสอบนะ แล้วก็ calibrate นะครับ เพื่อปรับจูนโปรแกรมที่เหมาะสมกับการใช้งาน นะครับ ซึ่งอุปกรณ์สามารถ calibrate ได้อ่ะ test เสียบแบตเตอรี่ในระบบ สามสิบหก โวลต์นะครับ ตัวคันเร่งทำเรียบร้อยนะครับ มีสวิตช์ ตรงนี้นะครับ พอเสียบแบตเสร็จปุ๊บก็จะ มีเสียงแบบนี้จนกว่าเราจะเปิดสวิตช์ครับปึ๊บ เปิดสวิตช์มีไฟขึ้น แล้วก็มีเสียงริดนะครับ แล้วก็พร้อมใช้งาน นะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นโปรแกรมสามนะครับ โปรแกรมสามเนี่ยจะมีความ smooth นะครับ แต่แต่บางโปรแกรมที่เรายังไม่ calibrate เนี่ย บางทีมันจะเป็นขยักนะครับ เป็นกึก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 นะครับ แต่ตัวนี้จะ smooth แล้วก็ลื่นนะครับ smooth แล้วก็ลื่นนะครับ เรียบร้อยนะครับ คันเร่งแล้วก็มอเตอร์ นะครับทำปลั๊กต่อนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ตัวใหญ่นะ ตัวนี้เหมาะกับ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็ไปสวมต่อกับก้านเดิมได้เลยนะครับ แล้วก็ speed เป็นตัว เป็นตัวแรงนะครับ เป็นตัวรับโวลต์ได้ถึง สิบสี่ เอส นะครับ ตัวนี้ speed นะครับ ตัวนี้ แปดสิบ แอมป์แต่ว่าเป็น High Volt นะครับ ตัวนี้เป็น เอช วี ใช้กับโดรนนะครับ High Volt ตัวนี้ก็ทำคันเร่ง เดี๋ยวก็จะประกอบเข้าไปนะครับ ก็พร้อมส่งนะครับ เดี๋ยวจะประกอบแล้วก็ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี้กำลังจะลองพื้นนะครับ สีเป็นออโต้นะ fast fast dry นะครับ เป็นแบบแห้งเร็ว
ได้ปะ ได้ปะ
นะ อ่า ตอนนี้เป็นรองพื้นนะครับ เราแขวนชิ้นงานไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะพ่นสีแล้วก็รองพื้นหนึ่งรอบ อ่า อาจจะเป็นสองรอบนะครับ แล้วก็ลงสีจริงนะครับ สีจริงก็ทำมาแล้วนะครับ เป็น ซี โอ เอ นะครับ ตัวนี้สีจริงนะนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นรองพื้น อ่า ตัวนี้เป็นทินเนอร์นะ ทินเนอร์ ทินเนอร์นะครับ เป็นทินเนอร์แลกเกอร์คุณภาพสูงนะครับ อันนี้ก็เป็นสีที่เอามาพ่นสำหรับใครที่อยากได้สีขาว แต่ว่า อ่า ชิ้นงานปกติเราจะใช้สีดำนะครับในการพ่น
ล่มไปวะ
อ่านะครับ หลังจากที่ได้ชุดดัดแปลงเรามานะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นการขั้นตอนการประกอบนะครับ อ่า เริ่มเลยครับ อ่า เอาตัวเครื่องนะครับ ชุดดัดแปลง ประกอบเข้ากับก้านนะครับ แล้วก็ทำการขันน็อตนะครับ ตรงนี้ใช้หกเหลี่ยมนะครับ ขัน แล้วก็ไขควงหัวแฉกนะครับ ตรงนี้นะครับ หนึ่งตัว แล้วก็หกเหลี่ยมหนึ่งตัวนะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับ จะเป็นการประกอบนะครับ ชุดคันเร่งนะครับ อ่า ก็ประกอบเข้าเลยนะครับ จะมีรูอยู่นะครับ อ่า จากนั้นนะครับ ก็ขันน็อตตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ น็อตแล้วก็คันบีบตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นการเสียบปลั๊กนะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับ ก็ใส่แบตเตอรี่ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนการประกอบชุดดัดแปลงเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าของเรานะครับ ขอบคุณครับอ่านะครับ ตอนนี้เราได้ประกอบเสร็จแล้วนะครับ อ่า จะมาทดลองนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นแบตเตอรี่นะครับ สามสิบหกโวลต์นะครับ ซึ่งสะพายอยู่ด้านข้างตัวนี้นะครับ อ่า จะมา test ให้ดูนะครับ ขั้นตอนแรกเปิดสวิตช์ครับ อ่า พร้อมแล้วนะครับ อ่าโอเคนะครับ
นี่นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นประดิษฐ์นะ เวอร์ชันประดิษฐ์นะครับ เวอร์ชันประดิษฐ์แรงนะ แรงตามคลิปต่างๆที่ทดสอบ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันซื้อมา ในราคา ห้าร้อย นะครับ ต่อเรียบร้อยใช้งานได้ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนคันเร่งเป็นแบบของเรานะครับ มอเตอร์อยู่ตรงนี้ แต่ตัวนี้เป็นมอเตอร์แปลงถ่านนะ เดี๋ยวยังไม่แน่ใจว่าถ่านเหลือเยอะเหลือน้อยแค่ไหนนะครับ นี่ นี่ก็จะมีสองเครื่อง ที่เป็นเครื่องประดิษฐ์อยู่ตอนนี้นะครับ ส่วนเครื่องอื่นก็ส่งไปแล้ว แล้วก็กำลังทำอีกเครื่องนึงนะครับ ตอนนี้ ก็กำลังทำอีกเครื่องนึงอยู่นะครับ เปลี่ยน แบริ่งทำการ กลึงนะ แปลงตัวตัวชามคลัตช์ออกนะครับ แล้วก็กำลังทำมอเตอร์ adapt ต่อเข้าไปนี้นะครับ adapt มอเตอร์ แล้วก็ใส่เคสมอเตอร์ แล้วก็ติดตั้งแบต แล้วก็ใส่คันเร่งนะครับ ก็ใช้งานได้สำหรับชุดนี้นะครับ